พบผู้ติดเชื้อน้อยลง บางพื้นที่ไม่พบผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์เนี่ยหลายสัปดาห์ต่อเนื่อง ก็ส่งผลให้เรื่องของการท่องเที่ยวครับบูมขึ้นมาอย่างชัดเจนครับโดยเฉพาะยิ่งที่เชียงใหม่
อืม
ช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาสวนดอกไม้ในอำเภอแม่ริมเชียงใหม่ครับโอ้โหคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว แล้วก็ทางสวนยังแจกดอกคัตเตอร์สีขาวครับให้กับนักท่องเที่ยวฟรีด้วยครับเนื่องในเดือนแห่งความรัก บรรยากาศสวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงครับนี่โอ้โห อันนี้ดอกคัตเตอร์ใช่ไหมเนี่ย
อ
สีม่วงๆใช่หรือเปล่าครับ
ืม
อยู่ที่หมู่บ้านดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์คึกคักมากครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ที่พากันเข้าไปชมความงามของดอกไม้มีหลายชนิดนะครับทั้งดอกคัตเตอร์ดอกสร้อยไก่เอ๊ะนี่เป็นดอกสร้อยไก่เนี่ยสีม่วงๆไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยนิยมไปถ่ายรูปคู่กับเปียโนแล้วก็บริเวณหน้ากระจกนะครับแล้วก็โพสต์เข้าไปใน Facebook ครับนี่เป็นเรื่องปกติของสาวๆใช่ไหมฮะสาวๆก็จะถ่าย่
ค่ะใช
รูปกับบรรยากาศสวยๆดอกไม้สวยๆแบบนี้แล้วก็โพสต์ลงใน Facebook ทางด้านของนางปราณีศรีสวัสดิ์เจ้าของสวนป้านกเอี้ยงครับเล่าให้ฟังว่าช่วงวันหยุดนักท่องเที่ยวกลับมาคึกคักค่อนข้างมากทีเดียวครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับช่วงเทศกาลนี้ถือว่าทำให้เจ้าของสวนเนี่ยยิ้มได้ครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวกลับมาแล้วก็กลับมาจำนวนมากด้วยช่วงนี้อยู่ในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ครับทางสวนก็ได้ตัดดอกคัตเตอร์สีขาวแล้วก็แจกให้กับนักท่องเที่ยวฟรี เนื่องจากเป็นเดือนแห่งความรักนะครับ ขณะที่แหล่งท่องเที่ยวม่อนจ๊อดแหล่งท่องเที่ยวสไตล์วินเทจครับที่กำลังเป็นที่นิยมในอำเภอแม่ริมที่มีบรรยากาศเหมือนอยู่ยุโรปมีทะเลสาบด้านหลังเป็นภูเขานี่ฮะโอ้โหสไตล์วินเทจครับรถด้วยนะครับมีสวนดอกไม้มีรถโบราณให้ถ่ายรูปนะครับมีแปลงดอกไม้ตอนนี้แปลงดอกไม้ส่วนใหญ่จะเป็นดอกคัตเตอร์แล้วก็มีดอกซิโลเซียแล้วก็ดอกมาการเร็ตนะครับซึ่งกำลังบานสวยงามทีเดียวครับเป็นจุดถ่ายรูปอีกหลายจุดด้วยกันและแต่ละจุดก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำนะครับมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยถ่ายภาพให้ด้วยก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีครับสำหรับม่อนจ๊อดนะครับมีค่าบริการคนละ100 บาทถ้าเด็กอายุไม่เกิน12 ปีเข้าฟรีซึ่งหางบัตรนำไปแลกน้ำดื่มได้1ขวดครับแล้วก็มีบริการแท็กซี่เป็นรถโบราณคันนี้ฮะนี่คันนี้เลยครับนำไปส่งตามจุดต่างๆนะครับเนื่องจากพื้นที่เนี่ยกว้างมากครับนี่นะฮะ
อืม นี่นะคะ